จากนโยบายภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชนและประโยชน์ส่วนรวม โดยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย และระบบการทำงานที่เป็นดิจิทัล เข้ามาประยุกต์ในการพัฒนาการให้บริการประชาชนในยุค Digital Transformation โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างสะดวก รวดเร็วและโปร่งใส กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมที่ดิน พัฒนาสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ซึ่งจะทำให้ประชาชนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ แต่สามารถจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินที่ใดก็ได้ใกล้บ้าน สะดวกสบายรวดเร็ว และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้อีกด้วย เดิม การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินเช่น การซื้อขายที่ดิน ประชาชนต้องเดินทางไปทำนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ ซึ่งเสียค่าใช้จ่ายและเสียเวลาในการเดินทาง กรมที่ดินจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดิน โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมของสำนักงานที่ดิน ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ และยกระดับการให้บริการภาครัฐให้ทันต่อโลกยุคดิจิทัล ปัจจุบันการพัฒนาสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ จดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ได้ดำเนินการไปแล้วในเขตกรุงเทพมหานคร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะทำให้ประชาชนสามารถเข้าไปใช้บริการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับการจดทะเบียนที่ไม่ต้องมีการประกาศหรือรังวัด กับสำนักงานที่ดินได้ทุกแห่งใกล้บ้าน โดยใช้บริการผ่านระบบจองคิวยื่นคำขอ จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมทางอินเทอร์เน็ต eQLands วันนี้กรมที่ดินได้เปิดให้บริการจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนที่มีที่ดินอยู่ในเขตจังหวัดบึงกาฬสามารถขอจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดอุบลราชธานีได้ ซึ่งจะทำให้ประชาชนที่มาขอรับบริการ ได้รับความสะดวกสบายรวดเร็ว และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ส่งผลต่อระดับความยากง่ายในการประกอบธุรกิจ Ease of Doing Business ที่ทำให้นานาชาติเกิดความมั่นใจในการเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ทั้งนี้กรมที่ดินมีเป้าหมายการดำเนินการในปีนี้คือ จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย เชียงใหม่ และจังหวัดสงขลา และในปี 2567 จังหวัดขอนแก่น นนทบุรี ปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ อีกทั้งจะพัฒนาการให้บริการให้ครอบคลุมจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศต่อไปในอนาคต เพื่อเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างความมั่นใจในการดำเนินธุรกรรมด้านที่ดิน สร้างความน่าเชื่อถือให้กับประเทศชาติ โดยกรมที่ดินจะมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อคนไทยทุกคน